ภาษาเยอรมันกับ Jacky มาแล้วค่ะ วันนี้ประโยคของเราคือ ฉันขอโทษ หลายคนอาจจะนึกถึงคำว่า Entschuldigung แต่วันนี้ไม่ใช่นะคะ ฉันคือ ich ขอโทษคือ entschuldigen มี en อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ใช่ Entschuldigung นะคะ entschuldigen มี en อยู่ข้างหลังนะคะ มันจะมากับ sich ถ้าเราใช้ประธานเป็น ich เราต้องเปลี่ยนจาก sich เนี่ยเป็น mich นะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคกันดีกว่าค่ะ ประธานของเราเป็นคนคือฉัน ich กริยาของเรานะคะ entschuldigen เราจะมีการตัด en ออกก่อนนะคะ ich คู่กับอะไรเอ่ย คู่กับ a เราก็เติม a ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าประธานของเราเป็น ich ข้างหลังต้องเติม mich แทน sich นะคะ entschuldigen เป็นคำกริยาสะท้อน ประธานคือ ich คู่กับ mich เสมอนะคะ ตอนสุดท้ายอย่าลืมเติมจุด ฉันขอโทษ ich entschuldige mich.